สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ มาเปิดฝา คนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะจ๊ะ นี่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ทำให้ต้นไม้เขียวสดงดงามจริงๆนะรากแข็งแรงด้วย เอาลืมใส่ถุงมือ นี่ คนๆไป เปิดฝาแล้วคน ใส่ไข่ฟองเดียวก็ได้นะอันนี้เป็นสังเคราะห์แสงที่ขยาย ที่ทำขยาย มีกระปุงกระป๋องอะไรก็เอามาใส่ให้หมด เอาหัวเชื้อที่แข็งแรงมา เนี่ย ใส่ในกระมังเนี่ย เอาหัวเชื้อใส่เลย ตอกไข่ไก่ไปฟองหนึ่ง ใครอยากให้มีสีเข้มก็ใส่กะปิลงไปด้วย บ้านใครส้วมตันท่อตัน จับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน่ะ เทราดไปเลยเดี๋ยวตัวจุลินทรีย์เขาจะไปช่วยเก็บกินเอง ไปช่วยย่อยสลาย ต้นไม้เขียวสดงดงามดีจริงๆนะ งานวิจัยของญี่ปุ่นนี่เขาเก่งมากเลย รากแข็งแรงเจริญเติบโต ดูดปุ๋ยได้เป็นอย่างดี ช่วยไล่แมลงต่างหาก เริ่มต้นที่จะทำ เพาะเชื้อกับขยายเชื้อไม่เหมือนกันนะ ถ้าเพาะเชื้อเนี่ยก็ง่าย ไข่ไก่ฟองเดียวเหมือนกัน ตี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 ใส่น้ำ5 ขวด น้ำ 1.5 ลิตรอ่ะ ใส่ได้ตั้ง5 ขวดอ่ะ ทิ้งไว้ประมาณ15 วันก็เริ่มเป็นสีแดงแล้ว แต่อย่างที่บอกอยากให้สีเข้มๆก็ใส่กะปิลงไปชูรสลงไป อย่างละ1 ช้อนโต๊ะ พวกเราก็จะ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ในสวน เขียวสดงดงามแข็งแรงดีด้วยเห็นไหม ดูสิ แม่พริกขี้หนูพริกขี้หนูดกดี นั่น ตัดกิ่งปักชำได้นะพริกขี้หนูอ่ะ มีใครรู้ยังตัดกิ่งปักชำติดง่ายเลยนะ พวกต้นพริกอ่ะ นี่ก็ตัดกิ่งปักชำได้ มันปู ซื้อมาต้นเดียวตัดกิ่งขยายได้ไม่รู้จบอ่ะกินดีมีประโยชน์ แล้วก็ เขามีสารต้านมะเร็งสูง ตัดกิ่งปักชำติดง่ายมาก คือถ้าดินไม่เป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปก็ตัดทิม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 เดี๋ยวก็ได้หลายต้น โอ้เก็บไปกินหลายรอบแล้วนะ ชมจันทร์เป็นยาระบายชั้นดีเลย เนี่ยเด็ดไปแล้วก็เอาไปเจียวใส่ไข่ไปผัดน้ำมันหอย คือมีน้อยๆมันมีไม่เยอะก็เอาไปผัดเจียวใส่ไข่ สับๆๆระบายดีนะ นี่ของศิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นต้องปลูกไว้นะจ๊ะโสมไทยเนี่ยเป็นยาบำรุงกำลังได้เป็นอย่างดีตัดกิ่งปักชำติดง่ายง่ายเพราะเขาเป็นพืชอวบน้ำเพราะฉะนั้นเวลาตัดกิ่งปักชำทิ่ม มันติดง่ายง่าย เนี่ยอะไรที่มันขยายพันธุ์ง่ายๆปลูกเราก็จะมีกิน ไม่มีที่สิ้นสุด ว่าแล้วก็คนต่อ <laughs> ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมา แต่ไกล หยด บนใบ ยอดหญ้า รวมกลิ่นความหอม <laughs> ธรรมชาติสร้างมา เสียงคลุยผิว ปลิวลอยมา สุขอุรา เมื่อได้ฟัง <coughs> เสียงไม่ค่อยดี เทศกาลงานประเพณี เสียงงานวัดเขามีดนตรี ย้อนยุค สนุกเสียงดัง รำวงชาวบ้าน สนานสนุก กันจัง ลูกทุ่ง ไม่สิ้นมนต์ขลัง เสียงเพลงที่ดัง อ๋อสำเนียงที่ดัง ใช่ไพเราะสนอหู ขวัญเอ่ย ขวัญจงมา ลูกทุ่งจ๋า ลูกทุ่งยังอยู่ ไม่เคยจางหาย ได้ยินได้ฟังได้ดู ลูกทุ่งไทย ยังอยู่ คู่ เมืองไทย เพราะจริงๆส่งสำเนียงเสียงร้องบรรเลง ขับกล่อมท่านด้วยเสียงเพลง จากเหนืออีสานกลางใต้ พอแล้ว เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ไปแล้วเดี๋ยวไปอัดคลิป ลงช่องนู้นช่องนี้ช่องนี้ช่องนั้นทำไปเรื่อยๆหมดแรงเมื่อไหร่แก่เฒ่าชราเมื่อไหร่ก็เลิกจบข่าว แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากชีวิตคนเรานะเกิดแก่เจ็บตาย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นเนี่ยพอเราตายจากโลกนี้ไปถ้าไม่มีใครมาดูแลต่อก็ตายตามเรานั่นแหละ <laughs> เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะทุกคน ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ สู้ไปด้วยกันมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาปลูก หนึ่งสมองสองมือทำยังไงเราก็ไม่มีวันอดตายเด้อค่ะเด้อ ไปละแค่นี้นะ